ผมขอบัตรผ่านเข้าโซนวิจัยของคุณได้ไหม
อ๋อ ม่อหยุนจื้ออันตรายมาก ต้องระวังตัวให้ดีนะ
ฮัลโหล
ลูกพี่ เจียงอี้เหวินคนนี้ฉันหายังไงก็หาไม่เจอ มีความเป็นไปได้อย่างเดียว
ความเป็นไปได้อะไร
ก็คือไม่มีคนคนนี้อยู่เลย ไม่ก็พวกเราอาจจะได้ชื่อแซ่เพศ ไม่ก็อายุของเขามาผิด ไม่งั้นฉันต้องหาเขาเจอสิ
จะไม่มีคนคนนี้ได้ยังไงยังจะมาเพศกับอายุอีก
ทุกคนที่เคยรับการทดสอบ อาร์ เอ เอ็ม ในช่วงแรกจะเกิดผลข้างเคียงอย่างหนึ่งแสดงออกในรูปแบบของการโจมตีส่วนที่อ่อนแอที่สุดในร่างกายของผู้รับการทดสอบมันอาจจะโจมตีอวัยวะบางอย่างในร่างกายหรืออาจจะ โจมตีทั้งระบบของร่างกายทำให้มันเสื่อมถอยอย่างรวดเร็วคุณม่อหยุนจื้อเจียงอี้เหวินทุกคนจะมีอาการตามมาแบบนี้
เฮยซานใช่แล้วเป็นอายุ